สวัสดีครับ พบกับแอดมินแทนนะครับผมกับแทนเธอเจอมาถึงหวยลาวไทยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปของหวยลาวรวมวันนี้นะครับ พบกันได้ทุกวันนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวรวมนะมีทั้งวัน เพราะฉะนั้นแอดก็มีทั้งวันมีทุกวัน อันนี้ก็ลงทุกวันเหมือนกันนะสำหรับแนวทางหวยลาวรวม ใครที่ติดตามก็จะรู้นะครับว่าแอดลงหวยลาวรวมทุกวันอยู่แล้วนะพูดไปทำไม ขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามนะครับแล้วก็คอยให้กำลังใจเนาะผิดถูกไม่ว่ากันนะครับ ก็ขอให้โชคดีนะวันเด่นวันนี้นะครับ เด่น <coughs> 0ครับ7ครับ มากับ 1 2 6 9นะครับ0มา07ครับ01 02 06 09 7มา71ครับ72 76 79หลักร้อยวันนี้วันเสาร์เนาะ105ครับ507ครับ501 502 506 509นะครับ571ครับ572 576 579นะครับเน้นไปที่วันนี้ขอเน้นติดศูนย์นะเมื่อวานออกลาวสตาร์นี่ลาวสตาร์มีศูนย์เนาะวันนี้เน้นนะครับ แต่ว่าไม่เน้นตัวเดิมเป็น01นะครับ02 06ครับ501นะครับ502แล้วก็506สำหรับแนวทางหวยลาวรวมวันนี้นะครับจะยังไงลาวแรกเลยนี่คือลาว extra ลาว extra นี่ประมาณ 8:30 นะครับผมเอาเป็นว่าขอให้โชคดีครับวันนี้ก็ตามดูกันว่า3ตัวจะแตกไหมโชคดีครับผม